แต่ละภาพที่ป้ากล้องได้เนี่ยนะคะถ้าไม่แข็งแรงไม่แข็งแกร่งพอเนี่ยไม่มีทางทำได้นะคะเราจะต้องจับภาพให้ทันเราต้องมีความอดทนในการรอคอยนอกจากว่าจะขับรถไปหลายร้อยกิโล ปีนเขา ลงห้วยลงบึงมันก็เป็นโจทย์ที่ป้ากล้องต้องการอยู่แล้วก็คือว่าออกไปหาธรรมชาติเพื่อสร้างให้ร่างกายเราแข็งแรงอย่างน้อยลูกๆเขาก็จะต้องไม่ต้องมาเป็นห่วงว่าเราไม่สบายเราป่วยให้ป้ากล้องเนี่ยมีความสุขด้วยการที่ได้มีโอกาสดูความสุขของลูกด้วย ป้ากล้องนะคะธนพรพิชิตพันธ์ตอนนี้เราเขียนเพจป้ากล้องเป็นเพจเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะส่วนใหญ่ก็จะลงภาพนก เริ่มต้นจากต้องการที่จะทำให้เรามีกิจกรรมสำหรับเป็นผู้สูงวัยที่แข็งแรงอะค่ะแล้วก็ใช้เวลาว่างในช่วงที่เกษียณแล้วให้มันมีเพื่อนให้มันมีกิจกรรมที่เราได้ออกกำลังกายบ้าง เรียนรู้เรื่องกล้องมากขึ้นซึ่งในวัย 54 ปีเราต้องมาเรียนรู้เนี่ยเราต้องมีทั้งสมองที่จำสายตาที่ดีแล้วก็ความไวของการสั่งการระหว่างมือกับสัมผัสกับสมองสั่งการเพราะว่าการถ่ายนกเนี่ยให้ได้ภาพที่สวยเราจะต้องมีบางช่วงที่เป็นภาพ action เพราะนกไม่ได้แบบยืนนิ่งๆหรือนั่งนิ่งๆให้เราถ่ายเราจะต้องจับภาพให้ทันรวมทั้งเราต้องมีความอดทนในการรอคอยซึ่งเราก็ต้องแข็งแรงให้พอ เพราะว่าเราจะต้องพาตัวเองกับอุปกรณ์การถ่ายภาพตามแบบตามนกตามเป็ดอะไรพวกนี้ค่ะไปเรื่อยๆเพื่อจะให้ได้ภาพที่เราตั้งใจไว้ค่ะ กิจกรรมของป้ากล้องเนี่ยบังคับให้ป้ากล้องต้องทำร่างกายให้แข็งแรงในวัยนี้เรื่องการกินเนี่ยสำคัญที่สุดอยู่แล้วการเลือกอาหารเสริมของป้ากล้องเนี่ยก็จะเลือกเป็นนมแพะนะคะเนื่องจากว่าโปรตีนของนมแพะเนี่ยจะย่อยง่ายกว่านมวัวอาหารที่ทดแทนอาหารหลักได้บ้างนะคะเพราะว่าบางทีเราออกทริปเนี่ยเราไม่สามารถเลือกอาหารในพื้นที่ได้ว่าจะรับประทานอาหารอะไรเราจึงต้องเตรียมพร้อมสำหรับอาหารที่จะไปทดแทนอาหารที่เราไม่สามารถเลือกได้อันนี้ป้ากล้องต้องเตรียมพร้อมอยู่แล้วค่ะ ด้วยตัวป้าก้องเองเนี่ยนะคะในวัยนี้ ต้องการเป็นผู้สูงวัยที่มีคุณภาพเราจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงไม่สร้างปัญหาให้คนรอบข้างรวมทั้งไม่สร้างปัญหาให้ลูกถ้าเราแข็งแรงเขาก็เห็นเรามีความสุขลูกๆเราก็มีความสุขด้วยอนาคตเราก็อาจจะต้องเจ็บป่วยนะคะธรรมดาของคนที่สูงวัยแล้วแต่เราจะต้องทำร่างกายของเราเนี่ยให้แข็งแรงให้นานที่สุด อย่างน้อยเราจะได้มีโอกาสอยู่เป็นคุณยายคุณย่าที่ยังแข็งแรงพอที่จะช่วยเลี้ยงหลานได้เราต้องดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ